นุกมันมีสิทธิ์ได้ใกล้ชิดกับศิลปิน Grammy ที่นุกชื่นชอบหลายๆคน
ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะใคร
เยอะพี่ใหม่อย่างเงี้ย
เขียนจดหมายหาใครพี่มอสเหรอ เขียนจดหมายหากับพูด
ไม่บอก
น้องเต๋าน้องน้องอ่ะน้อง
กูรู้ ตอนเขียนกูอยู่ด้วย ถ่ายโลกทั้งใบอยู่
แอบถามแล้วใครน้องเขียนหาใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบศิลปินที่ชื่นชอบอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยแล้ววันนี้ได้มาทำงานร่วมกันเนาะคะจากเมื่อก่อนที่แบบว่าอาจจะแค่เดินผ่านกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบว่าได้เจอกันเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
จะมีแบบว่าแลกกันลองแลกกันเต้นอะไรอย่างงี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเพิ่มไหม
ยังไงดีคะ
พี่ยังไง
อันนี้โดนผู้ใหญ่บังคับมาว่ายังห้ามพูดอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะตอนนี้รวมกันแล้วแต่เราก็ยังมีบางเรื่องที่เราห้ามพูดอยู่
แต่เราเต้นได้นะ
จริงๆเขาเขียนจดหมายหาเรา
พี่ทายังไงความรู้สึกนิดนึงพี่ทากับการมารวมกัน
คือถ้าถามทาเราก็อยากจะร้องเพลงฝั่ง RS อยู่แล้วเพราะเราก็รู้จักหลายเพลงอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า
เต้นได้ไหมคะ
ได้
อ่า
ได้อยู่
แล้วจริงๆพี่เต๋าพี่มอสมีหนักใจตรงไหนบ้างไหมครับ สีหน้าดูไม่หนักใจ
จะถามใครก่อนจะพี่มอสหรือพี่เต๋า
โอ้
พี่ เดี๋ยวพี่ลงไปเคลียร์ข้างล่างแป๊บหนึ่งได้ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไงเต๋าก่อนอ่ะเฮ้ยต้องน้องก่อนดิ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
มาอยู่กลางมา
ขอมาประกบกันนิดนึงไหนๆละ
นี่นักร้องรุ่นพี่
ประกบกันนิดประกบกันนิด
พี่มอสออกปีไหนพี่มอสออกปีไหน
ไอ้มอสเฮ้ย
ออกปีไหน
จำไม่ได้
เฮ้ย
พี่เต๋าจำได้
ดูปีไหนคืออะไรครับ
กูจำไม่ได้
พี่เต๋าจำได้ปีออกปีไหน
ของพี่มอสอะครับพี่มอสออกก่อนผมปีหนึ่งนะครับออก 2535 นะครับมอสเออเฮอ
แม่นมาก
นะครับท่าเต้น Chicken มอสโอ้โหผมจำได้แล้วของผม
วิกิพีเดียมาก
เฮ้ยนี่ท่าใครอ่ะ
หัวโจก
นะครับตอนนั้นก็เหมือนอย่างที่บอกคือเหมือนจะเป็นคู่แข่งแบบชนกัน ในการออกเทปแต่ว่าจริงๆแล้วสับหว่างกันทุกปีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็2536นะครับผมก็ออกเอาหัวโจก นะครับก็ไม่ได้เจอกันแต่ว่าเวลาสมัยก่อนเวลาจะทำงานแถลงข่าวหรืองานต่างๆรวมถึงถ่ายแบบเนี่ยยืนกันอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
ครับผม
จะต้องมีคนมาคั่นกลาง
ถูก
ครับตอนนั้นถ่ายแบบหนังสือ Angel
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็
มีอ้อมมาขั้น
มีอ้อมมาคั่น
เป็นคีตามา
คู่ไม่ได้
ขั้น
คือทุกวันนี้ก็ยังขำกันอยู่ว่า
คีตามาขั้น
เอ๊ะอ้อมมาคั่นทำไมอ้อมบอก ก็ไม่รู้เขาให้มาก็มาแล้วยืนคู่กันอย่างเงี้ย ไม่ได้ ต้องมาคั่น แต่จริงๆเราก็เพิ่งรู้เนาะไอ้มอสมันแอบเกลียดเราอะเนาะ พอมึงอยู่นานๆมึงอินแม่งเริ่มเกลียดเราไอ้สัตว์ เฮ้ย ใจไปแล้วเหรอ
แต่พอมาปีนี้ได้มีโอกาสขึ้นเวทีด้วยกันแล้ว
ครับดีใจครับ นอกจากเราจะสร้างประวัติศาสตร์แล้วเราก็ยังได้ตังค์กันด้วยนะ ถือว่า
มึงอะได้ แต่กูอะเมียเก็บหมดกูไม่ค่อยได้ไง
อันนี้คือความในใจ
ไม่ใช่กูจะยืมตังค์มึง
เมื่อกี้โพ่งเลยเมียหลายคนเนี่ยไม่โพ่ง บ้าแล้ว
มึงยังวนกลับไปอีกเหรอ
เออ
แล้วมึงเมีย
กล้าร้องกับเขาเปล่า
อะไร
เออกล้าร้องกับเขาเปล่าเออ
อะไร
เฮ้ยไม่รู้
มึงอะไร
อันนี้ต้องโทรขออนุญาตเปล่าต้องอนุญาตเปล่า
เขาให้อุบไว้ก่อน สัตว์
เพื่อนกัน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 
เดี๋ยวไม่
เฮ้ยกูพูดอะไรไปวะ
ไม่ทัน
เนี่ยเราทำจนสองคนนิ้วสั่นแล้วเห็นไหม
งั้นมึงมาเลย
มา
วันนี้ไม่กลัวเมียเข้ามา
อันนี้ไม่กลัวอันนี้ไม่กลัว
ไม่กลัวเมียเพราะอยู่ในอา
บีมบอกว่าตอนนั้นบีมบอกว่าพี่มอสเป็นอาจารย์
ใช่
ร้องเพลงตอนนี้พี่ว่าบีมเป็นอาจารย์พี่แล้ว4 คนแล้วเนี่ยเป็นอาจารย์พี่ทำยังไงเนี่ยบอกพี่หน่อยดิ
ให้หมอช่วยทำ ลองดูให้หมอมานั่งดูโอ้โหติดเลย
หมอดูได้พี่ก็ดูได้ดิ
เรากลับเรื่อง Grammy RS ดีกว่า
ครับผมสำหรับคอนเสิร์ต Grammy RS ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาส
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากๆครับผมเลยคุยกับแดนอยู่เนี่ยครับ
บอกเพื่อนรีบๆด้วยรีบๆ
ครับรีบด้วยนะครับแดน
หมออยู่
เดี๋ยวให้หมอดู ได้อยู่สำหรับคอนเสิร์ต Grammy RS นะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะฮะอ๋อตื่นเต้นมากๆนะครับผมยังคุยกับแดนว่าแบบโหพวกเรานี่โชคดีมากที่แบบว่า ได้มีโอกาสมายืนอยู่กับข้างๆกับศิลปินที่แบบว่าโหเราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วหลายๆคนซื้อเทปมาจริงๆผมคุยกับแดนแดนซื้อพี่เต๋า
มีเทปพี่เต๋า
ผมซื้อพี่มอสผมเฮ้ย
ใส่เสื้อดาวแดงอ่ะ
ดาวแดงไม่ใช่
เสื้อแดงเสื้อแดง
คนละคน
จำผิดค่าย
คือมันก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่วันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ครับ
โคตรทางการเลย
ดีไหมล่ะครับผมออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาหมอก่อน
แดน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เอามา
เดี๋ยวผมขอได้ไหม ขอได้ไหม
โจ๊กก่อนนะ เราเป็นความลับที่เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มาก
ดีใจนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
พอละพอละ
ครับเพราะก็ไม่คิดว่าแบบถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ว่าแบบว่า แต่มีก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมจะทำให้ดีที่สุดขอบคุณมากครับ
พี่โจมีทีเด็ดอะไรพี่โจ มีทีเด็ดอะไรบางคนก็ท่าเต้นบางคนก็เสียงร้องบางคนก็ขายหน้าตาเรามีทีเด็ด
เราขายอะไรเราขายอะไร
ทางค่ายมีให้ไม่ให้บอกครับผมมากครับ
พี่โบกับลีเดียรู้สึกไงบ้างเราจะได้ร้องเพลงเกิน7ตัวโน้ตแล้ว
ตอนนี้คือ
พี่พูดเลยไหม
แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ เรายังไม่รู้เราจะได้ร้องเพลงของใครบ้าง ไม่รู้มันจะมีการแลกกันร้องไหมมีการร้องคู่อะไรยังไงแค่ไหนไม่รู้แต่ว่ามันคงจะต้องมีอะไรสักอย่างแถวๆนี้เนาะ ซึ่งตื่นเต้นมากว่าจะได้ร้องเพลงของใครกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อย่างเพลงของเดย์ก็ตั้งแต่ 18 URS มาอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายเพลงเลยแล้วก็รู้สึกดีมากที่มันมีครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เราจะได้ขึ้นไปร้องเพลงของเราแล้วก็ Grammy พร้อมๆกันสมัยก่อนไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นห้ามพลาด
คือประกันทั้งปวง
จำเพลงยังจำเนื้ออะไรได้
เดี๋ยวต้องไปทบทวนนิดนึงเพราะว่าลูกสาวแล้วเซลล์สมองมันไป
กับลูก
ไปกับลูก
อยากให้ฝากสรุปนิดนึง
เห็นว่ามี3 เดือน
เป็น3
รายละเอียด
คอนเสิร์ตใหญ่เลยแบบเป็น3 part เลย
ครับผม ก็เป็นในปีนี้เราจะมี3คอนเสิร์ตนะครับก็ทางค่ายยังไม่ให้บอกครับ ว่าใครจะลงอะไรยังไงบ้างนะครับก็ยังไงติดตามนะครับแต่ว่าบอกไว้นิดนึงนะครับมันเคยได้ยินไหมแบบว่า40 ล้านก๋วยเตี๋ยวต้องกินก่อนตายอันนี้คือเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องดูก่อนตายครับ
เขาหรือเรา
พลาด แล้วก็อย่าลืมนอนเยอะๆนะครับ เราเนี่ยแหละ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ